เรียงเสร็จแล้วแต่ของยังมาไม่ครบนะคะ นี่ สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะก็คือไม่ได้เข้าไปเอาของเลยก็จะอาศัยสั่งแม่ค้าคนเก่าๆที่คุ้นเคยกันอะไรเงี้ยให้ส่งมาให้นะคะ ของก็จะทยอยทยอยมา ร้านข้างหลังร้านเนรมิตนะคะ ในต่อค่ะ ตรงข้ามกับร้านรวมแฟชั่นที่ขายชุดนักศึกษานะคะ แล้วก็อยู่ข้างๆร้านข้าวโพดอบเนยค่ะ หาง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปบ้าน หนึ่งแปดสาม บ้านตู่แล้วตู่ไม่เปิดก็มาด้านหลังได้นะคะ นี่ค่ะ เยอะเลยนะคะ มาดูได้ค่ะ แล้วก็รับคนละครึ่งด้วยนะคะ ไอเทมที่ต้องมีตอนนี้นะคะ เราออกนอกบ้านแล้วก็มีแมส สายห้อยแมส แล้วก็เจลล้างมือนะคะ เฟซชงเฟซชิลมีหมดนะคะ เดี๋ยวค่อย คอยอัพให้อยู่เรื่อยๆนะคะ เข้ามาแวะดูแวะชมกันได้ค่ะ